ตาเบอร์นั้นก็มีกิน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
บอก
ก็เมื่อก่อนก็จะอยู่
ป้าท้ายบ้าน
นั่นละแม่นเขากินเลยบ่
กกอกแอนก็ไปกับน้องเมย์กับหนิง
เออใช่
อ่า
ตลอด
ใช่
เขาก็นั่นแหละเขาก็เลยรู้จัก
FC ดูพี่เด่งมาปุ๊บดูยูทูบเบอร์มาลุมล้อมทำอะไร
ก็มาไหว้ปู่ด้วย
จ้
มาไหว้ปู่
อืมมาไหว้
า
ด้วย
ปู่ด้วยก็หลายอย่างวันนี้กิจกรรม
จ้ากินได้มานั่นแหละอยู่
วันนี้งานเยอะ
งานเยอะ
ไหนก็ยาก
เนี่ย
เพื่อนๆยูทูบเบอร์หางานให้นิดนึง
แมนแต่ตอนนี้ก็ลูกน้อยด้วยก็แห้งยาก
เออแมนแมน
เพื่อนๆยูทูบเบอร์มีงานให้พี่เด่งทำยายอดยายบ่ได้เอามา
นั่นน่ะออกเห็นเบิ่งเลย
ค่อยหาในกระเป๋าตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่อยไปเห็น
อดอะไร
อดให้คนทำแบบนี้ให้
หาผลือคือหลาย
อ่ะเครื่องนี้ทำไม่
หน่อยเหรอ
เอกสาร
ได้เหรอ
นะ
กินทั้งเบิดอันนั้นนะ
เขาบอกว่า
ฮะ
หาอันนั้นละหาอันรหัสนั่น
Gmail ไม่ได้เอามา
โอ้เก็บไว้
ละ
เตรียมไว้แล้ว
แต่เนาะ
แต่ไม่ได้เอาใส่กระเป๋า
บัตรประชาชน บัตรประชาชน
อืม อืม
อืมเหรอ
อืมต้อง
อืม
คนกันใหญ่เลย
บัตรด้วยต้องบัตรด้วยนะ
สงสัยยายหอด
ต้องมีบัตรด้วย
แน่
วัดแล้วก็ลุก
อืม
แน
เสือเพิ่น่ว่า
สงสัยเฮ้ยแอนนั่นละลืมเก็บเฮาละมายา
ยายบ่มีเงินเดือนบ่ต้องไปเดือดร้อนดอกนะมันแม่นอยู่บอก
อ้าว
มันบอก
ทิมอยู่ละมอละ
มันไม่ได้เอ็ด
ยายเขาบอก
เจ้า
มันมันเบิ่งเขาเจ้าแล้วก็ว่าเจ้าน่ะมัน
ว่าให้เฮ็ดในภายเดือนนี้ได้แล้วเนาะรวดเร็ว
แม่นแม่นแม่น
มีถึงเนาะ
เพราะว่าถ้าสิ้นเดือน
เออ
มัน
นี้
มันไม่
มีถึง
ลงให้
ถึงฮะมัน
แหละ
มันบอก
เขา
เจ้าเลยลืม
แค่นั้น
แจ้ง
ของเฮาบ่บัดนี้
มันจะคิดภาษีเราแบบเต็ม
สงสัย
ร้อยสามสิบ
แม่สงสัยมันลืมเก็บเฮา
เขาเขียนมาในนั้นแล้ว
ครับมันคิดภาษีเราแบบเต็ม
ละยาเอ้ย
ก็บอกว่ายายไม่มีเงินเดือนยายไปเดือดร้อนทำไมวางนี้เอา
แต่แต่แต่ของแอนไอของป้าดาน่ะแอนดูให้นะว่ามันยังมีฮอดอันนั้น
โอ้
แล้วเราเราไปเยอะมาเฮยอันนี้เนียงเบิ่งเฮยอีก
มันสิ้นเดือนนี้แหละแม่ มันกำหนดเขาสิ้นเดือนนี้
ชัดเลยแม่
สิ้นเดือน
ได้เฮสามบาทนี่ไม่ได้สามป้าดา
ใช่ไหม มันไม่ยาวถึงสิ้นเดือนนี้บอก
เป็นไร
ไม่เอาแค่หมายเลขบัตรก็พอแล้วเอามา
โอ้ยแม่ไปหาอยู่เต็ดก่อนเด้อ
พอ
อืมสำหรับคลิปนี้นะ
ไม่ไปหาหมายเลขบัตร
โอ้ย
คะก็
บัตร
ขอจบคลิป
ไป
คนละกระเป๋า
เพียงแค่นี้นะคะ
เอ๊ะ
ตามมา
เจอกัน
ใช่ไหมยังไม่
จนได้อะย่า
ตามมาจนได้
ปิดค่ะที่นี่
บัตรบอก
เน่งบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านนะ
โอ้ยมาหอดที่แล้ว
ย่าค่อยบอกว่า
เดี๋ยวคุณนี่เอ็นของเขา
เน่งวิ่งมาหารถ
ไม่แบบว่า เขามาถึงที่แล้วก็เลยแม่ต้องนั่งรถจากบ้านแค่ไปตั้งสองร้อยกว่ากิโลอีกอะนะ
เพราะว่ามาหาก็ ไม่มาหามา มาเมื่อกี้อ่า มารอบที่แล้วนะย่าไม่หนีย่าอยู่ในครัวย่าไม่รู้
อืม
ว่าน้องเมย์กับเหน่งมา
อืม
อันแบบนี้บอก
รู้แล้วแต่แกมีธุระแกเฝ้าก็เลยไม่ได้ถ่ายที่เราอยู่ด้วยกัน
เราก็มาเมื่อกี้แล้วก็ทำหาอัน
กันนั้นก็อยู่ด้วยกันอะไรยายเห็นแล้วทักแต่พอดีเพิ่นบอกเพิ่นถามหา
หาเตรียมข้าวเออ หากับข้าวให้ชาวบ้าน เพื่อนมาช่วยงาน
สวัสดี
ว่าไม่รู้
แล้วก็
ค่ะ
ก็เลย
เลยอันนั้น
อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่า
พี่เหน่งมานะคะมา
พาดขึ้นแล้วเร็วแท้
ที่กก อกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มา
ตามมาจากพูน
กราบปู่ด้วยนะคะแล้วก็
ตามมาจากไหน
ตามมาจากครัว
YouTube นะคะก็มาขอความช่วยเหลือเนาะจะ
ครัว
มีแต่คนขอความช่วยเหลือได้นี่สอนร้อนเลยหนึ่ง
ทำไม่เป็นนะคะ ทำไม่เป็นก็เลยมานั่งนะคะ
อันนั้นอารมณ์แน่นั่นมันสิเห็นนั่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 น
บัตรประชาชน
แม่ถินแม่
บัตร
อารมณ์แน่
ออฟแม่
ประชาชน
เออ เห็นว่าได้เด้ออันนั้นน่ะนะ
ดานะคะ ยายสมอนนะคะ
ยายไม่ได้ทำยายไม่ได้ Gmail มา
อ๋อ
ยายก็เลยอดนี่ก็นั่งนั่งบนกับพี่เน่งอยู่นี่บอกว่าต้องไปหาพี่เน่งถึงบ้านนั่นนะ
เออ
ค่อยจะได้เปรียบพวกเจ้า ค่อยจะได้ไปหาน้องสองคน หาหลาน
จะได้ไปหาหลานอยู่
ค่อยจะได้เปรียบพวกเจ้าได้มาที่นี่แต่ว่าต้องส่ง
ไปไปถูกไหม
อัน ฮะ
ไปถูกไหม
ไม่แกต้องปักหมุดให้
สองไลค์กับแดงทั้งสองไลค์เมื่อคืนนี่นะลบทิมไปแล้ว แดงทั้งสองเลย ตื่นมาแล้วมันแดง
เพลงบ่ยาย เพลงบ่
ถ้าแดงต้องลบเลยเพ
เท่
ไอ้ที่เล่นโขนน่ะแดงทั้งหมดเลยโขนน่ะ
เพลงนะเพลงที่เขาเปิด แดงหมดเลย โคนก็แดงอะไรก็แดงแดงเบิด
โขนกระแดงลบทิ้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืม
คลิปไม่ได้ลงเลยคอย
ลำก็แดงคลิปหนึ่งคลิปลำเพลงอะไรไม่รู้
อืม
แดง
ตื่นมาแดงฮะ
ค่อยลบทิ้งหมดเลย ของเสือก็แดงหมด แดงทุกคลิป เสือยิ่งไลฟ์เป็นชั่วโมงหนุน
อันนี้เราว่าดีกว่า
เอาอันนั้นทั้งหมดเลยเหรอแม่
เอาแบบนี้แหละมันไม่ได้ถือ
แนวเรือมันแนวเรือมันใช้ได้ก็เอาแล้วเนาะ
ดีแล้ว
อืม
มีเลย
มาถึงก็มีงานให้ทำนะคะ
พอดี
FC มันยังไม่ได้พักเลยนี่ โอ้ยมีงานในเฮ็ดพี่น้อง นี่แหละ คนเก่งในในจำปาดงฮะ
เป็นนามิโกะเนี่ยเขาลองแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
รอ
อันรอรออย่าง
รอพี่หนึ่ง
รอคุณเอง
อ๋อเขารอทำบ่
อ๋อ
แม่
ไม่รู้เขาอะไรกันเขาบอก
อ๋อมีมีของมาให้
ไม่ของขวัญให้หลาน
เออ เออ
เขามีของให้หลาน
อ๋อของขวัญให้หลาน
ของขวัญให้หลาน แกก็เลยแบบรอ
ครับ
แกมาถึงเมื่อเช้าเองไม่ใช่เหรอ
โอ้แต่เมื่อวาน
แล้ววางแต่เมื่อวานแล้วอืม
อ๋อเหรอ
เต้นรำวงด้วยกันขึ้นเวทีกับเจ้าอยู่
เออใช่ใช่ไม่แต่หมายถึงว่านอนอ่ะ แกเพิ่งนอนวันนี้ ไม่ใช่เหรอ
ไม่เมื่อคืนเขาก็นอนโรงแรมเข้ามาเมื่อเช้านี้
บอก ก็นี่แหละแกบอกเมื่อเช้าก็ก็คุยกับยายอยู่เมื่อกี้เขายังชวนยายมานอนด้วยอยู่เลย
เขามาสองคืน
เขานอนสอง
เขานอนนี่เหรอ
เออเขานอนคืนนี้คืนแรกเขาบอกอยู่เขายังชวนยายมานอนด้วยอยู่
แม่ไม่แต่ว่าแต่เขานอนที่โรงแรมเขาเข้ามาเมื่อเช้า
แต่แลเขาเพิ่งมานอนคืน
เจ้าเจ้าอันนี้บอกเจ้าโอ้ห้องหนึ่งไม่มีคนพักบอก
แกชวนค่อยมานอนด้วยอยู่นี่
ต้องไปดู
แกชวนจะให้ค่อยนอนด้วย
ไปไปดูก่อนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพัก เรายังไม่ได้เปลี่ยนผ้าห่มให้เขานะไปไปดู
แกบอกว่าแกไม่ได้ทำความสะอาดเห็นแต่แกพูด
ไปแม่ไปเบิ่งแม่
ปักด้วยนะ
อย่างนี้
เออ นั่นแหละยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วไม่รู้ว่าเขามา
ไปแล้วที่ปลดไป
เตรียมแล้วก็ไปได้โอ้ยเย็นเนาะตรงนี้เนาะเย็นจ้อย ลืมเลิกไปได้ ๆใส่อันนี้โดยได้มือกันร้อน
ตอนนี้ก็เข้าคิวนะคะ
โอ้ยใช้เวลาอยู่ได้ละจ้ะ
คิวของแม่ออฟแล้วก็ต่อมาก็จะคิวแม่ถินนะคะ
เออ พอดีทุกคนก็เดินทางเราจะเจออีเนาะยัง
อืม
พักก่อนสาปานเอ็ดยูให้อนุวัตรอนุวัตก็เข้าไปปิ่น
พอดีอะผมผมนัดพี่ดีไว้บ่ายสองโมงครึ่ง
อ๋อมารับพี่ดี
กี่โมงแล้วตอนนี้
บ่ายโมงครึ่ง
โอ้
บอกอยู่ว่ามันจะมานั่งเล่นที่นี่นานอยู่
บ่ายโมงแล้วนะนี่นะเนาะ
บ่ายโมงอีกชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เห็นพี่ดีก็บอกว่ามาก็คิดถึงหลาน
แล้วมาเต้นรำวงอยู่ได้พี่ดีจ้ะ
ครับ
แล้วเคยเลี้ยงแล้วก็ขึ้นหอดได้
มารับแกไปด้วยบอก
ตอนนี้ได้สามเดือนแล้วบอกคะ
ได้เดือนหนึ่งครับผม
ได้เดือนหนึ่ง
เดินเดียวเฮ้ย
เพิ่งคลอดวันนั้นเองสามเดือนเร็วแต่
สามเดือนนี้ก็โอ้ย
ธนาคารแล้วก็
สามเดือนนี้ก็ไปได้ทั่วทีปแล้ว
เตรียมตักแล้วเนาะเฮ้ยเนาะเตรียมยุยแล้วเฮ้ย
เออสามเดือนนี้ก็คุยรู้เรื่องแล้วนี่
มาก็คิดถึงแล้วเนาะมาดูโทรศัพท์แล้วเนาะคนดี
ครับ
เออในเราการเป็นห่วงลูกพ่อแม่ห่วงเราก็แบบนั้นล่ะ
ใช่
อืม
เรียก ไปก็โอ้ คิดฮอด
อืม
พ่อแม่เราเลี้ยงเรา คือสิ
โอ้คุณหอดบัดนี้ละร้องไห้งอแงล่ะ
ยาก ครับ
แพงคือแพงฮะเลยแพงแพง
อืม
ตากับยายเพิ่นคือไม่ได้ไปเอ็ดเพอเนาะดูแลหลานบ่
เอ จะเป็นบางช่วงครับ
อ๋อ
บางช่วง บางช่วง
เอ๊ะอันนี้ก็มีมันบ่ไหวก็ได้เนาะเราเองข้อมูลมันก็หลายก็ได้กรอกอันนี้
เดี๋ยวของแม่บุญถิ่นกับแม่ดาให้พร้อมกัน กดพร้อมกันเลย
กดพร้อมกันเลยแล้วจะกดนะแม่
ของแม่สงสัยได้ตามหนูไปพุ่นแหละ
ของไผ
ของยายเลยตามเพิ่นไปเฮือนเพิ่นพุ่นแล้ว
อ้าวของเจ้าไม่ได้ผลเลยเนาะ
บ่ได้เอาใบมาข่อยว่าจะข่อยใส่กระเป๋าข่อยเตรียมไว้หัวเตียงแล้วแต่เวลาข่อยขึ้นรถน่ะค่อยไม่ได้หยิบ
อ้าสิกดเป็นบ่ล่ะเฮ้ย เฮากดพร้อมเดียวเฮาสิกดเป็นบ่ล่ะ
ข่อยเตรียมไว้แต่ตอนคืนพุ่นแหมแต่ละลืมได้จังใดยังว่าอยู่นี่
มันละบ่ คุณนิงไม่ได้บอก หึผู้ซับบ่
อืม คนเราอ่ะ
ทดสอบทดสอบ
นี่เด้ผู้ซับเจ้านี่
เวลามันสับเผาก็สับเผาอีหลีเด้
ก็เออ มา
อืมเบื่อ เบื่อเจะของ
เย็นดีเนาะ
อืมเย็นค่ะ คิดถึงเนาะตอนที่เรากินข้าวกันที่ถึงอยู่ตรงนี้
คิดถึงคิดถึง
ช่องใหญ่มานะทุกคน
เอ้าคิดว่าไปหอดสะ
ขอความช่วยเหลือด่วน
ลุงช่องใหญ่
อะไร
สคริปต์หนึ่ง
ยายคิดว่าล่าแล้ว คิดว่าไปหอดบ้านแล้ว
เอาก็นี่ไง คนข่าวคนจะพากลับยังไม่
ฮะ
อ๋
กลับ
โอ้
อโอ้ก็ว่าอยู่
เลย
ยก็ว่าอยู่แน่เออ
คือจังคือจังหวัดสีเมือง
ลาลาสิบรอบก็ยังไม่ได้กลับ
พวกคน
พ่อเปาก็คงจะไม่ทิ้งฝาไอเนี่ยแม่บ้านกลับหรอก
อ๋อเหรอ
เออ
เออโอ้กลับไม่ได้
อ๋อมาแล้วคันเดียวกัน
อืมแม่ทัพยังไม่กลับเลย
คิดว่ามากับเอ็ดเวน
อ๋อบอค่ะ
พอนี่มันก็ยิ่งตั้งใจแล้วเนาะเห็นคุณหนิงก็นัดกันรอบก่อนก็ไม่ได้เจอกันจ้อย รอบนี้ก็เออโอกาสนี้ก็เอาละ
ครับนัดรอบที่แล้วว่าเจอ
เหมือนกับว่ามัน
เพิ่นจะได้เลยกลับเลย
ครับ
ไม่ต้องดิ้นรนไปถึงนู่น
จะไม่ได้ไปแวะนั่นแวะนี่
ย้ายแล้วสิได้ไปผุนอีหลีเพราะว่าเสือเฮ็ดให้บ่ได้เสือเขาทำไม่ได้
มันของแม่บันทินด้วยบอกคะอืม
นี่ของดาดาด้วย
เขามาอัพเสร็จยังกำลัง โอเคนะคะนี่
ตอนแรกอาจารย์เสนว่าอาจารย์เสนเพิ่นเฮ็
สาปานแล้วแล้วว่าสาปาน
ไม่
ดได้บ่
ทราบเหมือนกัน
คันเอาไปให้อาจารย์เสนเฮ็ดให้
ทำได้ทำได้ทำได้
ได้ใช่ไหมแต่ต้องเอาอีเมลไปให้แกใช่ไหม
ทำได้ ใช่
เออ แกก็พูดอยู่เมื่อเช้าว่า ยายบอกว่าจะไปหาผมไม่เห็นไปอ๋อพอดีว่าจะมานี่ว่าจะให้เสือทำให้เสือก็บอกว่า
อาจารย์ศิลป์ก็ทำได้
ยายไม่มีรายได้ยายไม่ต้องทำหรอกว่าสั้นเสือ
เจ้าก็อยู่บ้านใกล้อาจารย์ศิลป์นั่นแหละ
อืม
ไปเออ
เออ
ง่าย
เออโอเค
ไปห้าละดีแล้ว
ง่ายอาจารย์
โอเค
ไม่ต้องไปหาคุณนิ่งมันไก่
เสนง่าย
เออเนาะอันนั้นสามสิบกว่ากิโลเองเนาะ
ไกล
เออ
สามสิบหกกิโลเอง เออเขาไปหาอาจารย์เนี่ยก็ได้ เพราะว่าเรามีไลน์คุยกัน.